ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมและศึกษาไปด้วยกันนะครับ คือเหรียญเม็ดแตงปี ศูนย์แปด พิมพ์นิยมนอเนนแตกทะลุซุ้มนะครับ ครับสภาพสวยๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างของพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้หญิงและเด็กไว้พกบูชาติดตัวนะครับ ครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น พระพศลึกนะครับ ยุคแรกๆของพระอาจารย์ทิมนะครับ ด้วยความที่เป็นเหรียญขี้ขนาดเล็กนะครับ ครับเหมาะสำหรับผู้หญิงและเด็กนะครับ และเกิดการใช้เกิดประสบการณ์ต่างๆนะครับ จึงเป็นที่นิยมสหานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ คือนอเนนแตกทะลุซุ้มออกไปด้านหลังของซุ้มนะครับ ถ้า พลิกมาด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่ทวดครึ่งองค์นะครับ จะมีคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ครับเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลในสภาพผิวเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ ปีศูนย์แปดพิมพ์นิยมนะครับ ครับ ราคาเช่าหาจะเล็กเล่นกันหลักหมื่นกลางๆหลักหมื่นต้นๆถึงหลักหมื่นกลางๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ครับจะมีคำว่าพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ หรือพระอาจารย์ทิมนะครับ แต่คำว่าโนเนนนะครับ จะมีเส้นแตกทะลุซุ้มออกมานะครับ จึงเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ที่เขาแยกแยะนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ ผิวพระตรงเรียบตึงนะครับ วิธีสังเกต ดูเหรียญนะครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับ ไม่ว่าเหรียญนะครับ พระเกิดจากการปั๊มนะครับ ต้องเรียบตึงนะครับ นอเนนทะลุซุ้มนะครับ นอนแตกนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญในสภาพเดิมๆนะครับ อันปากก้ายังไม่
ไปถ่ายรูปตรงจุดขาวๆให้หน่อย
ชุบนิกเกิลยังไม่ลอกเลยนะครับ สวยเก่าเก็บเลยนะครับ ครับ ราคาเช่าหาก็สูงส่งนะครับ ประมาณหลักหมื่นนะครับ ครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคเก่า พระเก่าพศลึกสมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ และด้วยความขนาด เล็กนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับพกพานะครับ ครับ ราคาเล่นหาจะต่างกันนะครับ แล้วแต่สภาพและพิมพ์นิยมนะครับ จะมีทั้งพิมพ์ธรรมดาและพิมพ์นิยมนอนเนนแตกนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ราคาจะต่างกันครับ องค์นี้ที่ผมชมวันนี้ให้ชมวันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า ชุบนิกเกิลในสภาพเดิมๆนะครับ ถ้าท่านเจอเจอที่ไหนให้เก็บ ได้สะสมได้นะครับ ครับ เป็นพระปั๊มนะครับ ให้ดูสังเกตนะครับ พิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ และความคมชัดของ เหรียญนะครับ ความเรียบตึงของเหรียญนะครับ ความเก่าของอัลปาก้านะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ ครับ และด้านหลังเหรียญนะครับ ครับ ครับสภาพสวยเดิมๆนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตง ปี ศูนย์แปด นะครับ ครับพิมพ์นิยมนอเนนแตกทะลุซุ้มนะครับ ราคาเล่นหาสูงนะครับ แต่เรามีโอกาสจับต้องได้นะครับ เจอเจอที่ไหนให้เก็บสะสมได้เลยนะครับนะครับหลวงปู่ทวดเหรียญเม็ดแตงพิมพ์นิยมนะครับ นอเนนแตกนะครับ ครับ ครับ ทะลุซุ้มถ้าส่องด้วยกล้องส่องพระนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็นำเสนอเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ ครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับผม